น้องเธียร
ครับ
นี่เชียงใหม่นะไม่ใช่กรุงเทพแน่ใจเหรอ
นี่ไงพี่ Google Map ไม่ต้องห่วงหรอก
อ๋อ เอา ยังไงเดี๋ยวพี่ไปทำเรื่องการ์ดก่อนนะถ้าเสร็จแล้วโทรหาพี่นะ
ได้เลยพี่
โอเค
เจอกันครับ
ครับ
ฮัลโหลมึง
โอ้ยเธียรกูเนี่ยนะนึกว่ามึงตายห่าไปละ
ยังเว้ย
กูเนี่ยนะโทรหามึงจนกูเลิกโทรละ
เออโทษทีมึง ข้างบนแม่งมีสัญญาณเลยอะ
นี่มึงอยู่ส่วนไหนของโลกวะ
เชียงใหม่อะ
จริงปะเนี่ย ตอนที่มึงส่งไลน์มาหากูว่ามึงจะไปเป็นครูอ่ะกูก็นึกว่ามึงพูดเล่นนะเว้ย ว่าแต่มึง จะกลับมาตอนไหนวะให้กูไปรับปะ
ยังอะ กูแค่เข้ามาทำธุระในตัวเมืองอะ
เอ้ยเธียร มึงรอกูที่นั่นอ่ะเดี๋ยวกูไปหานะเพื่อน
ฮะ ไอ้ตุนฮัลโหล ฮัลโหล เอาจริงเหรอวะ
โอ้ยอยากคืออสมเนี่ยมาดูงานที่นี่เจือๆอ่ะโอ้มาไม่ได้เนี่ยลาบตาพวกเราตลอดเลยอ่ะ
ช่างเดี๋ยวช่างเหมือนกับพ่อไปให้ครูเธียรเขาด้วยแล้วกันนะ
ถ้าปะต้องล่ะครับหัวหน้า
ทำไม
ผู้ไปอยู่ครับ
ไปไหน
เข้าไปในเมืองครับ
ไปทำอะไร
มาฮูครับ
ไปกับใคร
มาฮูครับผม
ใครอนุญาต
ผมมาฮูครับเดี๋ยวถ้าครูปิกมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะถามเพื่อนเนาะ
ไม่ต้อง
โอ้ต้องกินละกูเนี่ย
พี่หมอครับ โต๊ะนั้นโต๊ะใครอะพี่
อ๋อ คนเสื้อลายคนนั้นน่ะ พ่อเลี้ยงศักดา ส่วนที่เหลือนั้นก็ลูกน้องแกอะ ทำไมอ๋อ
ก็คนพวกนั้นน่ะ คือพวกพ่อค้าที่ไปซื้อชาชาวบ้านนะพี่ ที่ผมไฟเมื่ออาทิตย์ก่อน
อ๋อ คนพวกเนี้ยเขากว้างขวางแถวนี้นะ เพื่อนพ้องเส้นสายก็ดี ใครก็เกรงใจอ่ะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็รู้นะว่าพวกเนี้ย ทำธุรกิจสีเทา หน่วยภูเองอ่ะ พ่อเลี้ยงก็ดูแลเหมือนกัน
ทำดีหักล้างความชั่ว ไม่ได้เปล่าวะพี่
ภูเองอ่ะมันก็ไม่ได้ happy หรอกนะ มันเองก็น้ำท่วมปากเหมือนกันแหละ
ผมเข้าใจแหละพี่ ผมเนี่ย คงเป็นตัวล่อตีนจริงอะ ขอโทษทีพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ ไม่ต้องไปหาเรื่องมันละกันเลี้ยงได้ก็เลี่ยงอ่ะ เนาะ
พี่ครับ ทิ้งกันเลยครับ
มีคนจ่ายให้แล้วค่ะ
หิว